ครับสวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิกาวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 กุมภานะฮะก็ มาเก็บบันทึก ดอกเงาะบ้างฮะก็มีหลายดอก <laughs> ผลไม้ไทยทั้งดอกทุเรียนดอกมังคุดดอกลองกองดอกเงาะ <laughs> วันนี้มาว่าเรื่องดอกเงาะมาฮะก็เงาะก็ผมก็ดูแลเหมือนกันกับทุเรียนผมก็ไม่ได้ให้น้ำเหมือนกัน นี่ฮะก็อันนี้ ไม่ได้ ฉีดผ่าดอกคือเหมือนเขาว่าเขาจะมีอะไรตัวเปลี่ยนเกสรตัวผู้เอ้ยตัวเปลี่ยนเกสรตัวเมียให้เป็นตัวผู้เนาะอย่างที่เขาทำกันในสมัยก่อนก็คือผ่าสีแต่ละต้นนะอันนี้ผมก็ ใช้แนวทางคือไม่ให้น้ำช่วงระยะดอกเริ่มบาน ดอกเริ่มบาน ก็จริงๆไม่ใช่ดอกเริ่มบานหรอกของผมที่ ให้น้ำเขาไปแค่ช่วง2ช่วงก็คือ เริ่มเป็นไงคือออกดอกมาเนาะแล้วก็พอหลังจากนั้นอ่ะช่อของเขาเนี่ยผมจะไม่ได้กระตุ้นน้ำมากเท่าไหร่ แล้วก็ช่อของเขาใกล้จะเริ่มบานแล้วเนี่ยผมก็ งดน้ำตั้งแต่เหมือนทุเรียนเลยก็ฝนตก วันที่25มกราแล้วผมก็ไม่ให้เหมือนกันก็ถึงวันนี้วันที่4ก็ประมาณ6 7 8 8 9วันแล้วคือไม่ให้เลยแล้วก็พอดีช่วงเขามันน่าจะบานพร้อมกันด้วยปีนี้เงาะกับทุเรียนมันออกดอกพร้อมกันแล้วบานพร้อมกันนี่ฮะอันนี้โคนต้นเนี่ยผมเงาะเนี่ยผมจะ ตัดหญ้าหน่อยนึงเหมือนให้เขาโศกมากกว่าทุเรียนหน่อยนึงเพราะว่าเงาะรากมันจะแข็งแรงกว่าทุเรียนเนาะก็เลยตัดหญ้าอย่างเดียวนี่ฮะ ตัดหญ้าแล้วก็ปล่อยโศกแล้วก็ตอนนี้ที่สังเกตจากทุกปีที่ถ้าเราแบบให้น้ำเยอะแล้วการหลุดร่วงช่วงนี้เนี่ยที่บานๆแล้วเนี่ย ถ้าดีดอย่างเงี้ยเขาจะหลุดสู้เลย ที่ผมทดลองนะอันนี้ก็คือเหมือน เนี่ยก็เริ่มมีขึ้น2เม็ด2เม็ดอย่างนี้แล้วเริ่มขึ้นลูกแล้วก็เริ่มขึ้นลูกแล้วเนี่ยฮะบานไปแล้วก็เริ่มขึ้นแล้วปีนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้พอบานแล้วเนี่ยช่วงนี้ที่เราจะต้องให้น้ำเขาแล้วเพราะว่า อาหารเขาจะส่งไปตามท่อน้ำเลี้ยงก็คือใช้น้ำนำพาเข้ามาที่ลูกเนี่ยเขาต้องใช้พลังงานเยอะให้ ก็เขาก็ต้องเติมคือเราจะต้องให้น้ำเขาเนี่ย เยอะขึ้นเนี่ยปกติมันจะร่วงเยอะกว่านี้นะ ปีนี้ไม่ค่อยร่วงแล้วก็เนี่ยมันจะมีพวกแมงหวี่พวกอะไรด้วยมั้งผสมเพราะผมทำแบบปลอดสารอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกว่าไม่พ่นยาไม่พ่นยาแล้วเงาะผมว่ามันง่ายไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะแค่แต่งกิ่งทุกปี แล้วพอมันแตกใหม่มาเนี่ยเขาก็จะออกช่อมา ออกช่อมาประมาณนี้อันนี้ทุเรียนต้นกู้ผมก็โตประมาณนี้ก็สบายมาเหลือต้นเดียว ไอ้สาวชมก็เหลือแต่ตอไปแล้ว <laughs> เนี่ย อันนี้ก็เป็นกบไม่เท่าก็ประมาณนี้แล้วสูงประมาณนี้แล้วฮะ อันนี้ก็ต้นสี่ต้น อันนี้มาพาดูดอกเงาะบ้างนี่ฮะ เงาะนี่ผมปลูกไว้กินนะสองต้น นี่2ต้น3ต้นเป็นเงาะสีทองต้นหนึ่งอันนี้เงาะโรงเรียนฮะเงาะโรงเรียนเดี๋ยวพาไปดู เงาะสีทองที่บ้านผม อีกต้นหนึ่งออกดอกดีมากเหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ผมปลูกยังไม่ได้กินลูกเลยอันนี้ที่ผมสั่งมาในเพจนะหลวงปู่จันทร์เขาบอกปลูกได้ทุกพื้นที่แล้วมีดอกง่ายผมปลูกมา 2-3 ปีแล้วยังไม่มีดอกเลยนี่ฮะอันนี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้วแหละนี่ฮะ อันนี้ผมขอนั่นหน่อยก็คือขอพูดหน่อยเพราะว่าเขาบอกเองการันตีเองอะตอนที่เอามาติดลูกมาเลยหลวงปู่จันทร์มีลูกมาจากตอนที่ติดนั่นเลยแต่พอมาปลูกแล้วเนี่ยไม่ยอมออกดอกสักที ลิ้นจี่เป็นอะไรที่ออกดอกยากมาก <laughs> ที่จังหวัดตราดก็ยากอยู่แล้วฮะลิ้นจี่ทั่วไปก็ไม่ออกแล้วหลวงปู่จันทร์เขาบอกออกง่ายผมก็เลยลองดูนี่ฮะพามาดูเงาะสีทองที่บ้านผมนี่ เงาะสีทองออกเยอะมากเลยปีนี้โอ้โห ดูนะฮะดอกพรึบอย่างนี้เลยถือว่าถ้าติดนี่กิ่งแทบหักขอบอกแต่ก็บานแล้วนะ นี่ก็บานแล้วเงาะสีทองก็เหมือนกันปล่อยธรรมชาติเหมือนกันแต่ไม่รู้จะร่วงหรือเปล่านะฮะเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ให้น้ำตั้งแต่วันที่25มาถึงวันนี้ก็ประมาณ 8-9 วันปั๊บ สลัดนิดหน่อยนี่ฮะ เนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อย ก็ เริ่มมีขึ้นลูกแล้วนี่ฮะเริ่มขึ้นลูกแล้ว คือมันติดแล้วอะมันติดแล้วอะเราดูออกก็คือยังไงคือมันจะมีเม็ดๆข้างในสอง จากเกสรมันนะจะมีเม็ดๆข้างใน2อัน มีเม็ดๆอยู่เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ไหนวะ <laughs> หาไม่เจอ เอาต้นนี้แล้วกัน นี่ เม็ดที่มันบานอยู่เนี่ย จะมีเม็ด2อันขึ้นมา นี่ฮะเม็ด2อันเดี๋ยวอีกเม็ดหนึ่งมันจะโตเป็น ผลอีกเม็ดหนึ่งมันจะเป็นแบบเล็กๆฮะมันจะเป็นแบบธรรมชาติของเขาเนาะแล้วก็ ไม่ คือเรียนรู้ไปด้วยกัน <laughs> ฮะเพราะว่ามันธรรมชาติของต้นไม้นะเนี่ยแล้วก็กำลังใกล้บานเนี่ยดอกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดอกที่ยังไม่บาน แต่ชุดเนี้ยโดนฝนเต็มๆเลยผมก็ไม่รู้ว่า จะติดดีหรือเปล่าเพราะว่า มันธาตุอาหารมันไอตัวเอ็นมันจะสูงหน่อยหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะต้องลองดู แต่ชุดที่บานไปแล้วก็น่าจะติดเยอะแล้วนี่ฮะ ก็ประมาณนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนั้นเงาะอันนี้ทุเรียนของผมก็นี่สภาพต้นอย่างนี้เลย สะงองสะแงงเลยนี่แล้วก็บานแล้ว นี่บานแล้ว นี่ก็ดอกร่วงไปในช่วงก่อนเหมือนกันอันนี้อีกหนึ่งคลิปนะ ก็เนี่ยแทงเข็มประมาณนี้แหละนี่ฮะ อันนี้ทุเรียน4ต้น ทุเรียน3ต้นเป็นทุเรียนป่าเกาะช้างต้นหนึ่ง แล้วก็เป็นตัว ทองลินจงที่ผมเสียบข้าง โอ้ปีหน้าไม่รู้จะออกดอกหรือเปล่า ต้องลองดูนี่ฮะ <laughs> ต้นประมาณนี้แหละอันนี้ก็มาว่าได้ดอกเงาะเหมือนกันหลังจากนี้เราก็ให้น้ำไม่ว่าจะทุเรียนเงาะเราก็ให้น้ำตามรอบนะตามรอบของเขา ตามรอบก็คือให้ ได้ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งเยอะขึ้น เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งเป็นเงาะอะไรนะเขาเรียกเงาะลิ้นจี่ผมมีอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวพาไปเดินดูนะ นี่ก็กำลังจะทำ โรงเลี้ยงบอนสีต่อ อันนี้ก็เป็นบอนสี บ้านๆก่อนบ้านๆก่อน <laughs> รกหน่อยตอนนี้บ้านผมรกหน่อย ดูที่ทางไหน อันนี้กำลังจะขยับขยายทำโรงบอนสี อันนี้เลมอนลามเลมอนลายเลมอนลาย อันนี้ต้นหลังบ้านก็ออกดอกประมาณนี้ นี่หลังบ้าน นี่ครับ หมอนทองหลังบ้านนี่ฮะต้นนี้ ที่ว่ากิโลละพันนะฮะ <laughs> จะได้สักโลเปล่า นี่ฮะเป็นเงาะติดแล้ว เงาะลิ้นจี่ปีแรกออกปีแรกเหมือนกันนี่ฮะ ออกปีแรกเหมือนกันก็ไม่รู้ผมก็ ให้น้ำปกติที่ให้น้ำตามรอบทุเรียนแล้วก็ ไม่ได้ให้เหมือนกันก็ช่วงที่ ทำเหมือนทุเรียนทุกอย่างเนี่ยไม่ให้เหมือนกัน นี่เงาะลิ้นจี่ก็ออกอย่างนี้แล้วนะ แต่ทำไมมันไม่ใหญ่ลูกเล็กลูกผมก็ไม่รู้ในเงาะลิ้นจี่มันจะเป็นแบบมีเนื้อหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองดูยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตัวนี้คือปล่อยเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้มากมายเลย แบบไม่คิดว่ามันจะออกนะ นี่ฮะก็เฮ้ยมันออกได้ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวลองดูนะฮะเงาะลิ้นจี่เขาว่าเนื้อเหมือนลิ้นจี่เลยแต่ลูกมันจะ กลมๆคล้ายๆลิ้นจี่ ก็อันนี้ก็มาดูเงาะลิ้นจี่อีกหนึ่งต้น อีกหนึ่ง สายพันธุ์ที่ผมปลูกในสวน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่าเป็นอะไรผมก็จะปลูกหลากหลายก็คือมีกิน ทุกอย่าง <laughs> อย่างอันไหน เหลือกินแล้วก็ขายอันนี้เป็นมะยงชิดปีนี้ ไม่รู้มันวิ่งเข้าป่าเชียหรือไงไม่รู้ มันเหลือแค่นี้ <laughs> เนี่ยมะยงชิดติดไม่กี่ลูก โดนฝนเข้าไป ตอนที่มันบานด้วยไงไม่รู้อันนี้เนี่ยติดไม่กี่ลูก แต่เห็นมันมีช่อออกมาชุดหลังอีกนี่ มีช่อออกมาอีกก็ไม่รู้มันจะออกมาอีกหรือเปล่าหรือว่าจะหยุดละ ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิป ชม ดอกเงาะ อีกหนึ่ง สายพันธุ์ของสวนผมอันนี้ก็ทุเรียน <laughs> พูดดอกเงาะแต่ไปเจอทุเรียนนะโห หอมหอมมากเลย ช่วงเวลานี้อยู่ใต้ต้นทุเรียนหอมมากแล้วฝนกำลังจะมาเรื่อยๆนะ ก็ปีนี้ก็น่าจะตก ดีในช่วงนี้แต่ไม่รู้จะทิ้งตอน เมษาหรือเปล่าก็ยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะ อันนี้ก็ข้างบ้านผมรกๆหน่อย อันนี้เป็นพลอย จันทร์นี่ฮะต้นนี้โตประมาณนี้ละที่เคยทำคลิป ไว้นี่ฮะที่ว่าเป็นทุเรียนใบไหม้ใบอะไรนี่ฮะก็อย่างเงี้ยปล่อยธรรมชาติโคนก็อย่างนี้ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ